วันนี้ท็อปจะพาทุกคนมาจัดอันดับสุดยอดนกน่าเลี้ยงในบ้านของท็อปเอง มาดูกันว่าเจ้านกตัวไหนเนี่ยจะติดอันดับนกในดวงใจ ทั้งน่ารักน่าเลี้ยง ใครจะขึ้นไปติดอันดับ top 3 ของท็อปบ้าง ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาจัดอันดับนกแก้วในบ้านของท็อปดีกว่าว่าใครจะเป็น 3 อันดับสุดยอดนกแก้วน่าเลี้ยง คือเป็นคำถามที่พบบ่อยมากว่าเลี้ยงนกพันธุ์ไหนดีวันนี้เราเลยจะมาจัดอันดับกันดีกว่าไหมปาล์มว่าเราจะให้ใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ใช่ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะท็อปก็ว่าบ้านท็อปเนี่ยเลี้ยงเป็น10
ในความน่าเลี้ยงใช่ไหม
สายพันธุ์ได้นะถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอขิงไว้ก่อนบางสายพันธุ์เนี่ยท็อปเลี้ยงมาตั้งแต่ไข่เลย
ไข่ฮานอยเหรอ
ใช่ให้ฮานอยไข่ออกมา นี่
ถ้าไข่ใบนี้ได้ฮานอยแล้ว
ตัวเท่าฮานอยเลยนะ เผื่อใครอยากเลี้ยงนกอันนี้ก็จะเป็นแนวทางได้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ไม่ใช่นกทั้งหมดนะอันนี้เป็นแค่นกในบ้านของท็อปที่ท็อปเอามาจัดอันดับ
มีไม่กี่สายพันธุ์
ใช่ ก่อนที่เราจะพูดถึงอันดับที่3 2 และ 1 ขอพูดอันดับ 4 ก่อนแล้วกันจริงๆอ่ะเกือบจะติดอันดับ 3 แล้วนะปาล์มแต่ว่าไม่พูดถึงไม่ได้อ่ะได้ยินเสียงไหมเขาหนีไปแล้วเนี่ย อันดับ 4 ท็อปให้คนนี้เลย White Billy Kite ฮานอย ทุกคนนะอาจจะเห็นฮานอยบ่อยแล้วคิดว่าฮานอยเนี่ยยังไงก็จะต้องติด ranking 1 ใน 3 แน่นอนทุกคนคิดผิดฮานอยเป็นอันดับ 4 ฮานอยเขาเป็นนกแก้ว White Billy Kite นะทุกคนนิสัยเด่นๆของเขาเลยก็คือเขาเป็นเด็กขี้กวนขี้มึนมาดูกันดีกว่าว่าเขามีข้อดีข้อเสียอะไรทำไมเขาถึงไม่ได้ขึ้นไปใน ranking 1 2 3 ข้อดีข้อแรกเลยนะท็อปว่าเขาจัดเป็นนกแก้วที่มีสีสันและหน้าตาที่น่ารักมาก
เพราะว่าสีเขาสวยเนาะ
จริงไหม ใช่แล้วหน้าก็คือดูแบ๊วๆอ่ะด้วยความที่มีผมสีส้มหน้าสีเหลืองลำตัวสีขาวปีกสีเขียวเป็นไง
พอมีทองขาวๆแล้วเหมือนเพนกวินนะ
เดินอย่างเงี้ยดึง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 และสายพันธุ์เนี้ยเขาก็ชอบเดินแล้วก็กระโดดดึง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 แต่ว่าฮานอยไม่ชอบทำจากที่เขาไม่ชอบบินและเขาชอบเดินแล้วก็กระโดดทำให้เพิ่มความน่ารักของเขาขึ้นไปอีกและก็เป็นนกที่เล่นพลังงานเยอะ energy หลักล้านไม่มีเวลานอนเป็นของตัวเองก็คือถ้ามีนกแก้ว White Billy Kite อ่ะบ้านไม่สงบ บ้านป่วนอยู่ตลอดเวลาเขาจะมีความแบบสงสัยและเล่นตลอดเวลาเมื่อกี้ท็อปเอาเขาวางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาก็สงสัยว่าในนี้คืออะไรเขาก็จะเอาหัวมุดลงไป
ฮานอยในนี้มีอะไร
ในนี้มีอะไรไม่รู้มีขนมมาหน่อยตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาดูให้มันมีขนมนะเนี่ยในเนี้ย เนี่ยในนี้มีขนมอ่ะ เริ่มสงสัยละในนั้นมีอะไรนะ คือเขาเป็นนกที่มีความสงสัยในตัวสงสัยทุกอย่างเลยดีกว่า
แล้วก็ชอบทำตัวพองๆ
ใช่
เนี่ย
จริงๆแล้วอ่ะเวลาเขาพองขนขึ้นมาใช่ไหมตัวเขาอ่ะก็จะขาดูสั้นๆเขาก็เลยดูเหมือนแบบตัวเขาป้อมๆแล้วขาเขานิดเดียว
ขี้เล่นสุดๆดูเก็บลิ้นเก็บลิ้นก่อนเก็บลิ้นก่อนเธอเก็บลิ้นเก็บลิ้นเป็นอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ
ใช่มันเลยต้องเล่นลิ้น และเรามาดูข้อเสียของเขาดีกว่าว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ขึ้นไปเป็นอันดับ3ลงมาเป็นอันดับ4
ข้อเสียแล้วเหรอข้อดีหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ
ขอคิดก่อน
มีแค่น่ารักเหรอฮานอย
อ๋อฮานอยเป็นเด็กที่เรียนรู้ไวแล้วก็ฉลาดมากๆเลยเนี่ยอย่างอันนี้ขอมือหน่อยฮานอยขอมือหน่อยค่ะนี่เก่งมากครับ จริงๆอ่ะฮานอยทำได้หลายอย่างนะแต่ก่อนเนี่ยฮานอยแบบว่าสามารถเก็บของมาให้ได้ด้วยแล้วก็แยกสีได้ด้วยแต่ตอนนี้ไม่ได้ฝึกนานน่าจะลืมแล้วมั้ง
ก็คือเป็นนกที่ฝึกได้ฉลาดเหรอ
ใช่ฝึกได้ฉลาดเราใช้ระยะเวลาท็อปคิดว่าเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆเพราะว่าเขามีระดับมันสมองที่ genius ยังไงก็ไม่รู้ดูซิว่าฮานอยยังจำได้อยู่ไหมเพราะว่าท็อปไม่ได้ฝึกฮานอยมาเกือบ4 ปีได้แล้วมั้งฮานอยขอมือหน่อยค่ะนี่ขอมือข้างนี้ด้วยค่ะ ข้างนี้ด้วย มองอะไรอะมันไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกขอมือหน่อยค่ะนี่
เปลี่ยนข้าง
หมุนตัวได้ไหม
ให้อยู่ข้างเดียวเอง
ให้ข้างนี้แล้วก็ให้ข้างนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหม ขอข้างนี้ นี่เห็นไหม ได้สองข้างฮานอยหมุนตัวหน่อยค่ะหมุนตัวหมุนตัวได้ไหมนี่ลืมแล้วเหรอ ลืมแล้วเหรอเนี่ย ลืมจริงว่ะจูนสมองก่อน จูนสมองก่อนโอเคนะหมุนตัวหมุนตัวแบบเนี้ยเนี่ยหมุนตัวแบบเนี้ยหมุนตัว หมุน
หรือเขาต้องสั่งฝั่งนี้
หมุน หมุน
ฮานอยหมุน
หมุน
หมุน
หมุนเอาจริงอ่ะ3 ปีลืมแล้วอ่ะหมุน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 อ๋อหมุนนะคะกลับมาทางนี้หมุนกลับมาทางนี้ กูกลับมาไหนอะไร ยังหมุนตัวได้อยู่แต่ว่าความทรงจำมันจะหายไปช่วงหนึ่งอาจจะแบบมีความทรงจำที่ขาดหายอ่ะฮานอยขอเร็วๆหนึ่งทีหมุนตัวมาทางไหนทางนี้หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวมาหมุนมาโชว์หน่อย โอ้โหหมุนได้ครึ่งรอบเองอะ ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ให้ฮานอยทำเพราะว่าไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะหมุนตัวทำไมใช่ไหมเขาก็เลยอาจจะแบบว่าลืมๆไปบ้างแต่ว่าเขาเป็นนกที่ฉลาดมากเลยนะและก็ฝึกง่ายด้วย และก็เลียนเสียงได้นะถึงแม้จะไม่ชัดสามารถทำได้นะจุ๊บหน่อย แน่ได้ยินไหมเบาเบา
ยังไงจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ไม่ทำแยะ
เสียงดังๆหน่อยฮานอย
จุ๊บหน่อยแบบเนี้ย นี่ ไม่ทำแล้วทุกคนไม่มีอารมณ์อินดี้สุดๆเลยคนนี้ มาถึงข้อเสียของนก White Bellied Kite ท็อปให้3ข้อแต่เป็นข้อเสียที่ไม่ดีมากๆเลยอ่ะหนึ่งก็คือเป็นนกที่นักเลงมากๆสำหรับนกด้วยกันนะก็คือถ้าเขาอ่ะไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเขาจะมีอารมณ์แบบฉุนเฉียวแล้วก็โหดมากเพื่อนตัวใหญ่ตัวเล็กไม่สนน่ะเราใส่เดียวอย่างเดียวเลยและพอเวลาเขาทะเลาะกับนกด้วยกันไม่ใช่แค่จิกแล้วก็ไปนะเขากัดจิกมือขยุ้มอย่างนี้เลยกัดติกเลย
เกาะเลยใช่ไหม
ใช่เกาะเลย เป็นนักเลงสุดๆเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากมากสำหรับการเข้ากันระหว่าง
กับนกด้วยกัน
ใช่ยิ่งถ้าเป็นนกใหม่ยิ่งปวดหัว ข้อที่2ท็อปรู้สึกว่าเขาเป็นนกที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเด็กสักเท่าไหร่เขาดูเหมือนจะเป็นนกใจดีหน้าตาหวานๆแต่ว่าท็อปรู้สึกนะว่าเขาไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมกับนกสายพันธุ์นี้
เด็กบางคน
ไม่คุณปาล์มท็อปรู้สึกว่านกพันธุ์นี้ไม่ค่อยชอบเด็กซึ่งเวลาเขาไม่ชอบใครหรืออาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้นะเขาจะหมายหัวไว้เลยว่าคนนี้เขาไม่ชอบแล้วเขาก็กระโดดกัดหูเลยเขาเป็นนกที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยพอเวลาเขาเล่นเนี่ยพอเวลาเขามันแล้วหมั่นเคี้ยวท็อปเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบดึงเนื้อแล้วดึงเนื้อแล้วแต่นั่นแหละพอเวลาเขาไม่ชอบใครอ่ะเขาจะหมายหัวไว้เลยเหมือนเป็น Face ID เลยอะปาล์มแบบระบบจดจำใบหน้า
เหมือนมีเหมือนไรเฟิลเล็งเป้าจึ๊ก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 
ใช่ ระบบจดจำใบหน้าเลยนะเนี่ยคนนี้เขาไม่ชอบเขาจะพุ่งหาเลยนะปกตินกอ่ะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็จะไม่กัดใช่ไหมแต่อันนี้คือฉันไม่ชอบขี้หน้าพุ่งเลยตาก็จะเปลี่ยนสีเป็นวงแหวนเนตรสีเพลิงและระบบฆาตกรรมไม่ใช่ระบบฆาตกรก็จะเกิดขึ้นฟิวพุ่งหาแล้วก็งับเลยและข้อเสียข้อสุดท้ายเมื่อเขาโตขึ้นอายุเยอะขึ้นอ่ะสิ่งที่เราพบเจอคือเขาเป็นนกที่เป็นไบโพล่าคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอารมณ์อะไรก็ไม่รู้ทุกคนฉุนเฉียววุ่นเหวี่ยงแล้วเดี๋ยวบางทีก็ขี้อ้อนเป็นอารมณ์แบบงงๆอ่ะ
ฆาตกร
ดูซิว่าเขาจะอารมณ์เสียไหม อารมณ์เสียไหม ไม่หรอกเนาะเราเล่นกันแบบนี้ง่ายยักง่ายยัก เฮียวโชปิโชปิ นอนนอนนอนหน่อยงงเกาพุงเกาพุงมันจะพุง
พยายามทำให้หงุดหงิดอยู่ใช่ไหม
ไม่พยายามเล่นเฉยๆ
นี่แหละเล่นไปเล่นมาแล้วนะเดี๋ยวก็หงุดหงิด
มันอาจจะเกิดอาการหมั่นเคี้ยวก็ได้นะปาล์มเขาอาจจะหมั่นเคี้ยวเราก็ได้ว่าเล่นอะไรอย่างนี้ดิชี้หน่อย เฮ้ไม่เป็นแฮะเนี่ยไงถึงบอกว่าเป็นไบโพล่าไงบางทีก็จับไม่ได้นะจับปุ๊บหงุดหงิดจับปีกเงี้ยไอ้แง่แง่แง่ใช่เขาจะมีเสียงมาก่อนเสียงแบบไม่ชอบใจ ก็เลยจัดให้เขาอยู่อันดับ4นก White Billy Kite มาถึง ranking อันดับที่3ที่ท็อปว่าเป็นนกที่น่าเลี้ยงขอปิดไว้ก่อนแอบเห็นยังนี่คือนก ตื่น cockatiel ทำให้เป็นอันดับ3น้องชื่อว่าแก้วจ๋าน้องเป็นนก cockatiel ที่คุณตาให้มานะอันนี้คือ
เพิ่งมาอยู่กับเราเนาะ
ใช่คือเราไม่ได้เลี้ยงน้องตั้งแต่เด็กน้องมาตอนโต น้องคือค่อนข้างที่จะนิสัยอ่อนโยนชอบให้เกามากเลยดูดิคอหักเลย จุดเด่นก็คือตัวผู้จะพูดเก่งมากๆเลยนะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าจุดเด่นหรือเปล่าบางคนเขาขี้รำคาญเนาะพูดทั้งวัน
อาจจะไม่ชอบ
อาจจะไม่ชอบก็ได้ เป็นมิตรกับเด็กๆนะท็อปว่าคือเด็กๆชวนคุยได้ด้วยถ้าเป็นตัวผู้ก็คือร้องเพลงทั้งวัน พื้นฐานเขาเป็นคนเรียบร้อยนิสัยดีนิ่งๆน่ารักยิ้มแบบแก้มแดงเลย ข้อดีข้อคือน้องเป็นราคาที่แบบเป็นมิตรน่ารักมากเลยขอราคาเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะเพราะท็อปไม่ได้อัปเดตราคาน้องเลยก็คือน่าจะประมาณ 700
สมัยนู้นน่าจะราคา cockatiel นะ 700 800
700 เนาะใช่ไหม 700-800คือแบงค์แดงก็ซื้อได้อะเทียบกับฮานอยเมื่อ5ปีที่แล้วเกือบ 30,000 อะ 30,000 กว่าด้วย
อันนี้แบบว่าหลักร้อยเนาะน่ารักด้วย
ใช่ ใช่น่ารักด้วย และเขาก็เป็นนกที่ค่อนข้างอารมณ์ดีนะเท่าที่ท็อปสัมผัสก็คือเขาอยู่เฉยๆสักพักหนึ่งเขาก็จะผิวปากแล้วก็หลับ และก็ขี้อ้อนมากๆด้วยเวลาเกานี่คือคอหักตลอดเลย
หลับได้เลยอ่ะ
ใช่หลับคามือเลย นี่คือคอหักไปแล้วนะดูดิเนี่ยเขาชอบให้เกาหน้า
การก้มนี่ก็คือ
การก้มนี่คือยอมทุกอย่าง คือบางทีเขาเดินมาตึ๊ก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 ก้มหน้ารอเลยตรงนี้เกาให้หน่อยตรงนี้ ข้อเสียนี่ท็อปคิดว่าน้อยมากแต่หนึ่งเลยก็คือเขาเป็นเด็กขี้ตกใจคือแบบพอเราอะไรเสียงดังหรือว่าอะไรที่เป็นเสียงดังๆมาเขาจะแบบตกใจแล้วเขาจะตื่นพอเราเขาตื่นปุ๊บเขาจะบิน ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือน้องค่อนข้างที่จะมีฝุ่นในตัวนะทุกคน cockatiel กระตั้วเนี่ยจะมีฝุ่นเยอะในตัวถ้าใครแพ้ก็อาจจะมีแบบเสียงแหบเสียงหายเหมือนท็อปบ้าง
ก็คือน้องน้องมีแป้ง
ใช่น้องมีแป้งน้องผลิตแป้งในตัวซึ่งมองอย่างเงี้ย
คนเป็นภูมิแพ้ก็จะ
คนที่เป็นภูมิแพ้นิดก็จะมีนิดหนึ่งนะก็เลยให้น้องอยู่ในอันดับที่3 cockatiel เรามาถึงอันดับ2ที่น่าเลี้ยงของบ้านให้มือปาล์มช่วยปิดเพราะว่าแทบจะปิดไม่มิดแล้วน้องคือเป็นบลูโกมาโค
เว้ย
น้องชื่อปลาวานนะทุกคนน้องเป็น blue and gold macaw เป็นตัวใหญ่บิ๊กบึ้มของบ้านเราประหนึ่งว่าเรามีลูกหมาตัวหนึ่งเลยนะก็คือตัวเขาใหญ่มากดูดิเนี่ย เล่นได้แบบเต็มไม้เต็มมือสุดๆและก็มีนิสัยคล้ายน้องหมาด้วยนะทุกคนก็คือดูดิด้วยความที่เขาตัวใหญ่มั้งท็อปก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นลูกหมาที่บินได้อะ รู้เรื่องยิ่งกว่าคนขอจุ๊บหน่อยครับ เขาหันมาให้จุ๊บด้วยนะ มาคอท็อปว่าเป็นนกที่พูดง่ายนะเขารู้เรื่องนะเหมือนเขาเข้าใจ รู้เรื่องปะเนี่ยทำไมเกรี้ยวกราดจังเลยอ่ะอันนี้คือรู้เรื่องเลยใช่ไหมใช่ไหมคะ สรุปพูดรู้เรื่องไหมคะเนี่ยพูดรู้เรื่องไหม พูดรู้เรื่อง และก็เป็นนกที่พูดเก่งมากถ้าไม่เอากล้องมาจ่อนะสำหรับปลาวาฬก็คือถ้าเอากล้องจ่อพูดไม่ออกจ้า
หลบกล้องอ่ะคอหักแล้ว
เขินไปปะเนี่ย
แบบตั้งกล้องไกลๆ
ไม่รู้เลยมันคือกล้อง ปลาวาฬขอกัดปีกหน่อย แบะ แบะ โอ้โหจุ๊บแรงไปปะเนี่ยขอดมหน่อยเหม็นไหม เอาจริงๆท็อปว่าข้อดีอีกข้อหนึ่งของเขาก็คือขนาดท็อปเปลี่ยนสีผมมาทุกคนตั้งแต่เป็นสีขาวผมยาวจนตัดสั้นผมดำแล้วมาเป็นสีแบบนี้อีกอ่ะเขาจำท็อปได้นกตัวอื่นตกใจแล้วนะจ้าใครอะ
ต้องใช้เวลาคิด
ใช่ต้องใช้เวลาคิดนะท็อปก็ต้องไปนั่งพูดให้เขาบอกป้าเองป้าเองแต่อันนี้คือจำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ใช่ไหมประวานเราจำกันได้ใช่ไหม เนาะ แค่มองหน้าก็รู้แล้วประวานบอกเหมือนลูกหมาไหมล่ะทุกคนดูนะ ดูดิ ดูดิอ้อนเหมือนลูกหมาเลยเหมือนตัวเองยังตัวเล็กอ่ะใช่ไหมแต่ตัวเองตัวใหญ่อยู่นะ เขาก่อนหน่อย ท็อปว่ามาคอเป็นนกที่ติดคนมากเลยจริงๆอ่ะปาวานเนี่ยเขาเป็นนกที่ชอบคุยมากเลยนะเขาเป็นเพื่อนคุยท็อปเลยนะคุยแบบตอบโต้กันเลยนะคุยไปคุยกลับคุยไปคุยกลับแต่คุยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง ข้อดีก็คือฉลาดแหละให้1ข้อดีข้อที่2ก็คือจับเล่นได้แบบเต็มไม้เต็มมือนะทุกคนดูดิดูดิดูดิ ไม่ต้องแบบบอบบางเหมือนเป็นนกตัวเล็กเพราะว่าเขาเป็นนกใหญ่เขาจับได้แบบเต็มไม้เต็มมือลูบหัวได้แบบเหมือนน้องหมาเลย รู้สึกว่าเป็นนกที่เล่นด้วยสนุกแต่ว่าปาวานชอบห่วงปีก นี่ไม่ต้องจัดเอาอะไรเลย เขาดูปีกหน่อย หนูไม่ชอบเป็นคนแบบห่วงเนื้อห่วงตัว
ไม่ห่วงตัวแต่ห่วงปีก
เหรอเขาจับปีกไง ไม่ได้เลยเหรอนิดนึง
กางปีกจับปีกกลาง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สมมุติว่าเรารักกันดีปุ๊บโอ้ลูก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 แต่ถ้าจับปีกปุ๊บ
ไม่ชอบเหรอ
ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะ ข้อดีเนี่ยท็อปรู้สึกว่าเขาเป็นนกที่เป็นมิตรมากๆเลยนะใครมาบ้านเนี่ยเขาก็คือเขาต้อนรับตลอดเลยนะเขาไม่มีความระแวง
ห่วงที่ห่วง
ดุหรืออะไรไม่มีเลยคือจะเป็น feel น้องหมาเลยอะแบบ
แล้วแบบว่าเป็นมิตรกับเด็กไหม
ไม่น่าจะอย่างนั้นนะดูดิถ้านิ้วเด็กเข้าไปดูปากเขาดิทุกคนโดนเงี่ยมเข้าไป
คือพลังกัดมหาศาล
ใช่นิ้วไม่น่าจะเหลือคือท็อปเคยให้เขาเรียกว่าลูกวอลนัทอะที่มันแข็งมากๆเลยอะที่ต้องเอาค้อนทุบปุ้ง แต่เขากัดแตก ไม่อยากคิดสภาพนิ้ว ใจดีแล้วก็ขี้อ้อนสุดๆสำหรับ blue gold macaw แล้วก็มีความแบบอยากรู้อยากเห็นว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบมาอยู่ใกล้ๆติด skinship แบบต้องตัวติดกันหน้าติดกันอย่างเงี้ย ฉลาดมากในที่นี้หมายถึง IQ เขาจะรู้เลยนะว่าเราชอบไม่ชอบเราโกรธอยู่คือตอนเขา
คือเขาทำอะไรผิดเนี้ย
โอ้โหรู้ทันทีเลยอ่ะแบบเวลาเขาทำอะไรผิดปุ๊บหันหลังเลยคุณปาล์ม
สมมติว่ากัดกระดาษทิชชู่กระจายแล้วบอกใครทำ
ใช่ ใครทำปุ๊บเลิกหลักเลยแล้วก็เดินหันหลังแล้วก็ไม่ใช่ฉันอย่างเงี้ย แบบนั้นเลยใช่ไหมประวานเคยทำอะไรผิดบ้าง กัดกระดาษอะเนาะมันสนุกอะเนาะ
กัดกล่อง
กัดกล่องอะเนาะใช่ไหม ไม่ได้ทำหรอ ใช่ไหม แต่หนูเคยทำนะป้าเคยเห็นกัดกล่องอะ เขาอะชอบให้เราคุยด้วยแล้วก็ก้าวๆแบบนี้เขาจะแบบมีความสุขฟีนเขาชอบฟังเขาพูดนะ
ไม่วันไหนคือก็คือพูดแย่งพูดไม่หยุด
ใช่แต่ว่าวันนี้แบบวันนี้นิ่งไปไหมวันนี้เห็นประวันเดินหรือยัง วันนี้เห็นประวันเดินหรือยัง
ตะวัน
ไม่มีใครไปล็อกประวันนะประวันเดินหรือยัง เขาอ่ะเป็นนกที่รักเจ้าของมากเลยนะเดี๋ยวดูนะท็อปจะไม่อยู่แล้วดูนะเขาจะไม่เดินไปหาปาล์มปาล์มเชื่อไหม
แต่เขาจะเรียกเพราะว่านี่ประวันยังไม่เดินเลย
โอเค โอเค ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ประวาน มองหาแต่ท็อปอะประวาน ประวานเดินมานี่หน่อยประวาน ประวาน
เป็นไงเดินไปหาไหม
ไม่
ไม่เดินเลยเหรอเป็นหุ่นเลยเหรอ
ไม่มองด้วยซ้ำ
เป็นหุ่นเลยเหรอเอ๊ะ ใคร เมื่อกี้มองหาเขาเหรอ คือเขาติดคนที่เป็นเจ้าของมากเลยเพราะงั้นเขาก็จะมองตามเหมือนหมาเป๊ะเลยเนาะปามว่าไหมหมาก็จะมองตามแบบ มาถึงข้อเสียเขาบ้างดีกว่าข้อเสียของเขาข้อแรกเลยเสียงดังมากกรี๊ดทีเดียวบ้านแตกคือต้องมีพื้นที่กว้างนิดนึงสำหรับการเลี้ยงมาคอเพราะว่าเสียงเขาดังไปแบบ3บ้าน7บ้านเลยอ่ะคือรู้เลยว่าบ้านนี้เลี้ยงมาคอข้อที่2ก็คือพลังทำลายล้างสูงมากท็อปเคยสั่งทำกรงเขาไม่ได้เรียกสั่งทำสิเขาเรียกว่าไป
ซื้อกรงจากจีนที่เป็นสเลด
ใช่ มันเป็นสแตนเลสนะแต่ว่าข้างในมันกวงประวานแค่ไม่กี่วันประวานกัดเล่นบี้เลยงองี้เลย
ถอดซี่กรงออกหมด
ถอดเป็นชิ้นๆเลยอ่ะตอนแรกตกใจ กัดเหล็กเลยเหรอเบี้ยวเลยอ่ะแบบงอเลย
นี่และอีกข้อดีเขาชอบของประวันคือตรงนี้เขาชอบจับมากเลยมันเหมือนหนังคนแก่มันแบบมันเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
<laughs> มันเป็นส่วนที่ไม่มีขนน่ะของปลาวาฬน่ะ
มันแบบมันบอกไม่ถูกอ่ะ
แต่มันนิ่มนะมันเป็นแบบความนิ่มๆ
ใช่ มันเป็นย่อนย่อน
หนังๆอ่ะ
อ้าว
ก็ไปโจ้ไปจับปะปลาวาฬงั้นกลับบ้านกันเดี๋ยวเราไปหาที่หนึ่งกันดีกว่าไม่ยอมกลับด้วยเร็วไป
อยู่ก็ไม่เห็นเดินไปไหนเลย
ใช่ขึ้นมาเร็วไปเราไปหาที่หนึ่งกันดีกว่าทุกคนทายว่าที่หนึ่งในบ้านท็อปที่ท็อปให้เป็นที่หนึ่งคือใครเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะท็อปไปเอามาแป๊บหนึ่ง และมาถึงอันดับที่หนึ่งนกที่ท็อปให้เป็นนกที่น่าเลี้ยงที่สุดในบ้านจะมีใครทายถูกไหมนะน้องคือ เซเนกัล ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสายพันธุ์น้องเรียกว่าอะไรเซเนกันหรือเซเนกัลนะทุกคนแต่ว่าน่ารักที่สุดคือน่ารักจริงๆเป็นนกที่ดูภายนอกหน้าตาอาจจะดูดุไม่หวานเหมือนนิสัยแต่ว่านิสัยน่ารักจริงๆนี่นิสัยน่ารักสุดๆเลยอะ ข้อดีนี่คือมีเยอะมากเดี๋ยวเล่าให้ฟังเหมือนทุกตัวมารวมกันน้องชื่อว่าซาบิอายุประมาณ5 ขวบ
พอๆกับฮานอย
ใช่พอๆกับฮานอยมาพร้อมๆกันเป็นดึกแก๊งกัน อันแรกเนี่ยเหมือนตัวเมื่อกี้ป่ะก้มหัวให้เกาเหมือน cockatiel เลย นี่ก้มหัวให้เกาอย่างนี้เลย
คือมีร่าง cockatiel อยู่นี้แล้วหนึ่ง
ใช่ร่างที่หนึ่งร่าง cockatiel ข้อที่2เป็นนกที่ฉลาดแบบมากๆเหมือนปลาวาฬละกันก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราฝึกบินเขาตั้งแต่ช่วงเด็กๆใช่ไหมเขาเป็นเด็กที่ไม่งงแงเลยนะตอนไปบินตอนนั้นก็คือบิน
อ๋อเป็นเด็กที่มีระเบียบ
มีระเบียบวินัยเลยอ่ะดูเหมือนดูเวลาเลยอ่ะแบบนาฬิกาตรงต่อเวลามากก็คือถึงเวลาฟ้าใกล้มืดเขาก็จะบินกลับมาหาเรานะโดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องเรียกไม่ต้องบอกไม่ต้องตามเลยหรือแม้แต่ว่าเขามีความเป็นระเบียบวินัยมากๆท็อปปล่อยน้องเขาเล่นใช่ไหมนกตัวอื่นพอเราบอกเข้ากรง โอ้โหคนอื่นนี่คือไปอยู่คนละมุมเลยแต่นี่มารอหน้ากรงแล้วเตรียมตัวเปิดเข้าได้เลยคือเด็กดีสุดๆอ่ะ
รู้เวลา
รู้เวลาความสามารถของนกพันธุ์นี้นะทุกคนเราเคยเห็นฝรั่งเขาไปฝึกเก่งมากเลยให้เข็นนู่นเข็นนี่เก็บของทำได้ทุกอย่างเลย
ก็คือ IQ ในนี้
ใช่
สูง
มีความเป็นฮานอยแล้วไงเอาฮานอยเข้ามาใส่แล้วตอนนี้ จากที่เราสัมผัสจริงๆนะคือเขาเป็นนกที่รู้เรื่องมากเลยนิสัยคล้ายๆปลาวาฬเลยเนาะถ้าเขาทำผิดเขาจะมีความเลิกลักถ้าเขาทำถูกหรืออะไรที่เราชอบเขาจะรู้สึกแบบ happy และก็เป็นนกที่ติดคนมากๆที่สำคัญเขารักเด็กมากเลยนะคนเนี้ยไม่ว่าเฉพาะคนใช่ไหมเขาก็รักเด็กนกใหม่ๆที่เข้ามาเขานี่เป็นพี่ใหญ่ที่เป็น friendly ที่สุดเลยนกอะไรมาเขาเป็นมิตรหมดเลยเขาเลี้ยงเองใช่เขาช่วยเลี้ยงนะ และก็เขาเป็นนกที่ไว้ใจคนมากๆดูนะว่าจับทำอะไรก็ได้หมดเลยก็คือจับแบบอย่างนี้จะให้อยู่ท่านี้ก็ได้จะวางไว้อยู่บนมือปาล์มก็ได้ก็คือแบบ
หรือจะโยนก็ได้
ปาล์มก็ไม่แกล้งเนาะคือปกติแล้วอะนกอะถ้าเขากลัวหรืออะไรก็จับอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้นะนี่คือแบบคือเขาไม่ห่วงตัวเลยแตะได้หมดเลยเนี่ยดูดิแตะได้หมดเลยไม่ห่วงปีกแบบปลาวาฬด้วยก็คือจับกลางปีกได้เลยนี่เห็นไหม บีบอกว่าวันนี้ป๊าป๊าแปลกๆป๊าป๊าจับหนูทุกอย่างเลยป๊าป๊าวุ่นวายกับตัวหนูจังเลย หรือแม้กระทั่งนอนอย่างนี้นี่และลากตูดอย่างนี้ ก็ทำได้สบายสุดสบีบอก แต่ว่าทำทำไมนะบีบอก เต้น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 
ทำอะไรเนี่ย
เต้นเต้นไม่เอาแล้วไม่ขึ้นแล้ว
นี่แบบนี้เล่นอะไรเนี่ย
เล่นสไลเดอร์ไง เนี่ยทุกคนปกติแล้วอ่ะนกอ่ะเขาจะมีความแบบเชื่อใจเราเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราเล่นแบบนี้ปกตินกถ้าเราโยนขึ้นแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะ feel แบบบินกลับตัวแล้วเนาะแต่อันนี้เขาเชื่อใจว่าเราจะรับเขาเนาะแล้วถ้าเราไม่รับเขาเขาก็ตกน้ำแอกเลยนะแปลว่าเขาเชื่อใจมนุษย์สุดๆข้อดีที่ดีที่สุดและไม่น่าจะเจอในนกเลยก็คือแทบไม่มีเสียงเลย
ไม่แล้วซาบิชอบทำอันนี้ด้วยเวลาคนอื่นเสียงดังแล้วเราชอบทำแบบจุ๊จุ๊จุ๊
ใช่
ซาบิจะทำเสียงนั้นให้
ถูกต้อง
ซาบิลองทำสิ
จุ๊จุ๊จุ๊ให้ฟังหน่อยแบบ อ่ะ ปกติแล้วซาบิจะจุ๊จุ๊จุ๊พอเวลาคนอื่นเสียงดังอ่ะเราจะชอบแบบนี้ใช่ไหมซาบิ
ซาบิทำแทน
ใช่
จุ๊ใครเสียงดังปุ๊บ
ตลอด
ซาบิทำจุ๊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 ให้ฟังหน่อยจุ๊จุ๊จุ๊อ่ะ
ไม่ทำแล้ว
ที่เป็นเสียงแบบจุ๊จุ๊จุ๊แบบเขาทำให้ฟังถึงทำ ซาบิ ทำก่อน ไม่ยอมทำอ่ะ
ขี้เกียจอ่ะบีบอกขี้เกียจ
มันไม่มีใครเสียงดัง
ใช่มันไม่มีใครเสียงดังถ้าบีบอกอ้าวแล้วจะจูจูทำไมไม่มีใครเสียงดังเลย
ซาบิจุ๊จุ๊จุ๊
จุ๊จุ๊จุ๊
<laughs> โอ้เอ้ย
โถเอ้ย คือปกติพอเราเขาเด็กๆเขาเสียงดังใช่ไหมพอเราเขาโวกเวกโวยวายเขาก็ชอบทำแบบเนี้ย แล้วซาบิเขาจำเขาก็เลยทำตามเพราะฉะนั้นพอเราเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเขายังไม่ทันจุเลย
พอคนเสียงดังปุ๊บ
ให้ทันทีเลย เป็นเด็กที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยอ่ะตั้งแต่ตอนฝึกบินเนาะก็เป็นนกที่แบบว่าพาน้องบินไปตามน้องอีกต่างหากเลี้ยงน้องเป็นพี่เลี้ยงทำทุกอย่างเลยอ่ะทุกหน้าที่เลยอ่ะคนเนี้ย ใครบินหายก็เอาซาบิไปบินตามได้อยู่นะเขาจะบิน
คือไปบินวนหาเหรอ
ใช่จะไปบินวนหาแต่ หาไม่เคยเจอเลย หาไม่เคยเจอเลย อ่ะข้อเสียหน่อยละกันเขาอาจจะเป็นนกที่หน้าตาไม่ได้น่ารักตามพิมพ์นิยมอาจจะดูแบบดูจริง
เพราะว่าอาจจะด้วยหน้าดำตาเหลืองเหมือนเหยี่ยวอย่างนี้ไหม
ใช่ด้วย first impression พอเรามองแล้วเราก็รู้สึกว่า
ก็เลยดูดุ นกดุ
นกดุ
แต่ว่า
ทำไมหัวดำจังอะไรเงี้ยหัวดำแล้วตาแบบดูแบบมีความปรับม่านตาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยดูแบบน่ากลัวแต่จริงๆแล้วนิสัยตรงกันข้ามเลยอย่างที่ท็อปเคยใช้คอนเซปต์หน้าดุแต่มาอยู่ในโหมดคิตตี้จริงๆถึงแม้จะดูอายุเยอะขึ้นนะแต่ว่าเขาไม่เคยดุเลยนะยิ่งดูอ่อนโยนมากขึ้นอีกต่างหากแล้วก็พอละนกอ่ะพอละเขาอายุเยอะๆขึ้นอ่ะเขาจะมีความนิ่งเขาจะไม่ค่อยขี้เล่นเหมือนตอนเด็กๆและนี่คือนิ่งมาก
สามารถยืนอยู่เฉยๆได้
ใช่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้โดยที่ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วก็ได้เพราะว่าหนูแก่แล้วหนูบอกแต่ถ้าเจอชิงช้านะ โยกทั้งวันจริงๆใช่ก็
ถ้าพี่เป็นคนที่โยกชิงช้าอย่างนี้แล้วถ้าจะหมุนอย่างนี้ได้เลย
คือชิงช้าท็อปห้อยมันอยู่ในกรงห้อยเป็นแบบนี้ใช่ไหมปกตินกเขาก็จะเล่นแค่โยกอย่างเงี้ยปึ๊ดปึ๊ดซาบิโยกแบบเนี้ยบูบาบบูบาบบางทีเราก็ตกใจนะว่าไม่มองซาบิทำไมเล่นชิงช้าโหดจังแล้วเขากำขาแน่นเลยนะแล้วก็โยกแบบนี้เลยสุดตัว และนี่ก็คือสายพันธุ์นกแก้วที่น่าเลี้ยงทั้งหมด3อันดับไม่สิ4อันดับในบ้านของท็อปนะทุกคนทั้งนี้แต่ละสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยนะคือนกแก้วแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่ามันก็พอจะวัดได้อยู่นะอย่างฮานอย
อย่างฟอพัดดีกว่า
อย่างฟอร์พัดดีกว่าฟอ
ถ้าขึ้นชื่อว่าฟอพัดก็คือดุประมาณ 90%
ดุใช่ ใช่คือจะมีความนิสัยแบบ
ห่วงที่ห่วงบ้า
หงุดหงิดหวงถิ่นห่วงบ้านใช่พอเราจะจับปุ๊บก็จะไปงิบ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 นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบห่วงเนื้อห่วงตัวห่วงบ้านเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นแนวทางพอ guideline ได้บ้างว่าสายพันธุ์นั้นๆนิสัยมันก็จะทำนองนี้ประมาณนี้แต่ว่านิสัยต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยและก็ที่สำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เขาเจอมาถ้าเขาเชื่อใจเราส่วนมากเขาก็จะไม่ดุนะทุกคนก็คือแบบเล่นได้เลยปกติเลยถ้าเขาไม่ไว้ใจเราเล่นยังไงก็ไม่เชื่องนะอย่างเช่นแบบถ้าไปอยู่ในกรงแบบนกโตอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าสายพันธุ์ฟอร์พัดน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเอามือโดนเงียบเลยนะมันอยู่ที่ตอนที่เราเลี้ยงเขาด้วยนะว่าเราเลี้ยงให้เขาเชื่องหรือเปล่าส่วนมากนกที่บ้านของท็อป90%ละกันท็อปเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกป้อนตั้งแต่ไม่มีขนเลย
ประมาณนี้ มีแก้วจ๋าไงที่ได้มา
ใช่มีแก้วจ๋าแต่อันนั้นคุณตาเขาเลี้ยงมา
ไม่แต่ตอนเด็กๆเราป้อนไง
เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูจริงๆแหละถ้าไปซื้อนกโตมาหมดสิทธิ์นะคือเราต้องเลี้ยงเขาตั้งแต่แบบ baby นก
อาจจะเป็นนกโตที่ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไง
อ่ะอันนั้นโอเคได้อยู่หรือว่าใครอยาก challenge ไปเอานกโตมาทำให้เชื่องจริงๆก็มีโอกาสทำได้นะแต่ว่า ยากมาก
เขาจะระแวงไง
ใช่เขาจะระแวงแล้วทีเนี้ยมือเราจะพุนก่อนที่เขาจะเชื่อใจเราเพราะว่าสัญชาตญาณเขาอาจจะเป็นแบบนั้นไปแล้วเพราะเขาอาจจะถูกพ่อแม่นกเลี้ยงมาไม่ได้แบบ
เขา ไม่คุ้นชินกับคน
ใช่พอเขาเห็นคนปุ๊บเขาก็จะระแวงเขาเป็นนกที่ฟังรู้เรื่องนะเขาฟังโทนเสียงได้นะ จริงๆยังไม่ได้สั่งเลยว่าจะไม่ให้งับแอะ ไม่เอานะ
ไม่ให้เลีย
ห้ามเลียห้ามเอาลิ้น นิ้วเข้าใจไหม รับทราบเขาเข้าใจนะจริงๆ
ฉันไม่ได้ว่าคนนู้นจ้ะ
เมื่อกี้ ทำหน้าใส่ปามเงี้ย คุณสั่งผมเหรออะไรอย่างเงี้ยมีใครทายถูกบ้างว่าที่หนึ่งคือซาบิ คนนั้นคือคนที่เก่งมากเลยนะจริง